โทรหารถถังให้หน่อย บิ๊กบอสชาตรีจัดให้ ประกบรถถัง ฟาดปากทาเครุที่ญี่ปุ่นในกติกา kickboxing ก่อนรับชมคลิปนี้อยากให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้เราด้วยนะครับ พักยก 2-4 ครบจบทุกความมัน พักยก 2-4 ครับ บิ๊กบอสชาตรีสิทธิ์ยอดธงเผยโปรเจกต์สานฝันแฟนมวย ประกบคู่รถถังจิตเมืองนนท์และทาเครุเซกาวะในงานแถลงข่าวศึก ONE Fight Night 10 อย่างเป็นทางการที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ที่เมืองเดนเวอร์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เรียกได้ว่าไม่เคยทำให้แฟนๆผิดหวังหลังจากไม่นานมานี้ทาเครุเซกาวะ kickboxing ซูเปอร์สตาร์จากแดนซามูไรแชมป์โลก K1 หลายสมัยที่เคยสร้างกระแสจากการแจ้งต้นสังกัดอย่าง K1 ให้โทรหารถถังให้ผมหน่อยสิได้จรดปากกาเข้าร่วมสังกัด ONE Championship ซึ่งพอเหตุการณ์เข้าทางแบบนี้ทางบิ๊กบอสชาตรีก็ไม่รอช้าเผยแผนประกบคู่ในฝันที่แฟนๆกีฬาต่างเรียกร้องและตั้งตารอระหว่างรถถังราชัน kickboxing มวยไทยรุ่นฟลายเวทและทาเครุซูเปอร์สตาร์จากแดนซามูไรพร้อมเปรยอีกว่าคู่นี้จะอยู่ในรายการใหญ่ที่ ONE จะยกทัพไปจัดการแข่งขันที่ประเทศญี่ปุ่นอีกครั้งในรอบ 3 ปีอีกด้วย นี่อาจเป็นไฟท์ kickboxing ที่ใหญ่ที่สุดในช่วงทศวรรษนี้ เทนชินและทาเครุนั่นก็ว่าใหญ่แล้ว แต่ผมคิดว่าถ้าเป็นทาเครุและรถถังจะต้องเป็นไฟท์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในช่วงทศวรรษสำหรับ kickboxing ทั่วโลก แน่นอนว่า 100% เราจะไปที่ญี่ปุ่นและแน่นอนว่ามันจะอลังการ จริงๆเราปรึกษากันว่าจะจัดที่ไซตามะสนามซูเปอร์อารีนาขนาด 20,000 ที่นั่งครับ ไฟท์นี้จะสั่นสะเทือนทั่วญี่ปุ่นแน่นอน ทั้งนี้รถถังจิตเมืองนนท์ยอดนักชกขวัญใจชาวไทยเพิ่งเอาชนะน็อก Edgar Tabares นักชกชาวเม็กซิโกในยกที่ 2 ป้องกันตำแหน่งแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวทครั้งที่ 5 เอาไว้ได้สำเร็จ แล้วในแมตช์สุดน่าสนใจที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ ทางเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร พิมพ์บอกเราได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ แอดมินขอวอนมือน้อยๆ ของพี่ๆน้องๆคอมวย ช่วยกันกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับ คนดูคลิปแอดมิน1คลิปมีแค่ 0.1% เองที่กด Subscribe ให้เรา ปวดใจมากเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องสำหรับเดือนนี้ พักยก 24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 ครับ